จะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง ก็หลังจากที่เรานะคะก็ได้เห็นกระแสข่าวแล้วก็การพูดถึงนะคะของหมอลำเสียงวิหคที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีการพูดถึงเนี่ยนะคะอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ หลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงกัน แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะหลายๆคนก็ต่างมีการลุ้นตารางงานคิวงานอะไรต่างๆนะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคว่ามีงานที่ไหนบ้างแล้วก็คิวงานเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าอย่างล่าสุดก็ได้มีการอัปเดตออกมาว่าคิวงานของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะคะมีงานแทบจะทุกวันเลย อย่างเดือนมีนาคมถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะ ที่คิวงานของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คือแบบว่าแน่นมากๆ เราก็ได้เห็นกันนะคะ ก็มีงานที่หลากหลายในหลาย ๆ จังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโซนในภาคอีสานนั่นเองนะคะแล้วครั้งนี้นะคะเราก็ได้เห็นการอัปเดตออกมานะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเรียกได้ว่าบอสนกเองนะคะ ก็เคยได้มีการพูดถึงนะคะว่าสู้ไม่ถอยอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็จะพาวงหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก้าวเดินต่อไปนะคะแล้วก็จะเรียกได้ว่าดูแลนะคะ อีกหลายร้อยชีวิตเลยสำหรับทีมงานแล้วก็องค์กรของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับทางบอสนกนั่นเอง เพราะว่าหลาย ๆ อย่างบอสนกก็ได้มีการออกมาเคลียร์ออกมาพูดถึงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พร้อมแก้ปัญหานะคะในเรื่องต่าง ๆ อย่างที่บอสนกเนี่ยได้มีการมาพูดถึงนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าก็จะมีการอัปเดตงานนะคะในวันที่ สี่ มีนาคมเนี่ยนะคะออกมานะคะสำหรับครั้งนี้ โดยครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตผ่านทางหน้าแฟนเพจนะคะของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการอัปเดตผ่านทางแฟนเพจนะคะว่าวันนี้ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำการแสดงที่วัดอินทราราม บ้านปุ่งน้อย ตำบลนาตงวัฒนา อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เป็นอีกหนึ่งคิวงานที่ทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตมาว่าจะมีการไปทำการแสดงอยู่ที่สกลนครนั่นเองนะคะ ครั้งนี้ก็ถือได้ว่าไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคที่มีการไปทำการแสดงนะคะ อยู่ที่สกลนคร ก็ถือได้ว่าเป็นหลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ ก็กลับไปจัดเต็มความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ให้กับหมอลำเสียงวิหคเรียกได้ว่าครั้งนี้ก็มีโชว์อะไรใหม่ๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ให้เราเนี่ยได้รับชมกันแต่ละโชว์นะคะ ก็ยิ่งใหญ่อลังการรวมทั้งลำเรื่องต่อกรอ้อมกอดสาริกาก็จัดเต็มนะคะ เล่นดีทุกบทบาทตลอดเลยนั่นเองนะคะ เราก็ได้เห็นกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งนะคะแฟนๆหลายๆคนก็ต่างมีการสนับสนุนนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นกันนะคะ ก็คือครั้งนี้ก็ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ต่างๆให้แฟนๆเนี่ยได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมกันยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ยังมีการเปิดตัวนะคะศิลปินใหม่เนี่ยหลายๆคนเลยอย่างคนล่าสุดนะคะสำหรับพระเอกอย่างเคศิรสิทธิ์นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกมากความสามารถแล้วก็ดีกรีไม่ธรรมดาเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการมาเปิดตัวนะคะบนเวทีหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็เรียกได้ว่ามาเสริมทัพความยิ่งใหญ่อลังการให้กับหมอลำเสียงวิหคในครั้งนี้ รวมทั้งศิลปินคนเดิมๆนะคะที่เรียกได้ว่าแต่ละคนนะคะ ก็ยังจัดเต็มความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็เรียกได้ว่ามีโชว์ใหม่นะคะ ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันอยู่ตลอดเลย เรียกได้ว่าแฟนๆหลายๆคนก็ต่างชื่นชมนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งนะคะ ที่เราได้มีการมาอัปเดตนะคะเราก็ได้มีการมาพูดถึงกัน สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ